ในภูมิแจกอย่างปุริสาบุรุษดังนี้เอกวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งปุริโสปุริสาตุติยาที่สองปุริสังปุริเสตติยาที่สามปุริเสนาปุริเสหิปุริเสภิจตุถีที่สี่ปุริสัสสะปุริสายะปุริสัทธังปุริสานังปัญจมีที่ห้าปุริสัสมาปุริสัมมาปุริสาปุริเสหิปุริเสภิจตุถีที่หกปุริสัสสะปุริสานังสัตมีที่เจ็ดปุริสัสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุอารัมมณปุริสาปุริสา
อัตตะ
อย่างนี้เอกาวจนะพาหุวจนะปฐมาที่ ติยาที่สองอัตนังตติยาที่สามอัตนาจตุถีที่สี่อัตโนปัญจมีที่ห้าอัตนาฉัตถีที่หกอัตโนสัตมีที่เจ็ดอัตนิอารัมมณอัตตะ
มาตุ
มานาเมติติแจกอย่างนี้เอกาวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งมาตามัตโรตติยาที่สองมัตลังมัตโรตติยาที่สามมัตลามัตุยามัตลาหิมัตลาภิมาตุหิมาตุภิจตุถีที่สี่มาตุมัตุยามัตลานังมาตุนังปัจจมีที่ห้ามัตลา
ฮะ มา
มัตลามัตลามัตลาภิมาตุหิมาตุภิจตุถีที่มาตุมาตุยามัตลานังมาตุนังสัตมีที่มาตลิมัตลาสุมาตุสุอารัมมณมาตามัตโร
วัตมานาให้ฟังหน่อยสิ
วัตมานา
วัตวานาแปลว่าอะไร
วัตมานาบอกปัจจุบันการแปลว่าอยู่ย่อมจากปาราสาโบตาสาโรโหเตอันเตเสตามิมาเตอันเตเสวะเหมาเหจะเป็นอันติเป็นเตเจนโมจะเตบะใจเตนันติเจนจายเตบะใจอันเตเตนันติเจนปุจันเตบะใจเอเดนมิเจอิเจวะ
เอา อาขยาน
ต้นว่ายืนเดินนั่งนอนเพียงหนึ่งคำพูดที่ชื่อว่าอาขยาอาขยานั้นประกอบวิมาการโหวัจนะโหตุตาวัตถุปัจจัยเพื่อเป็นเครื่องหมายให้ความให้ชัดเจน
เอาตัดทิศ
ว่า
ยังไม่ถึงใช่ไหม โอเค